สวัสดีค่ะน้องๆนะคะ พี่กุ้งแก้วนะคะ วันนี้นะคะพี่ก็จะมาแนะนำนะคะเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์สเลของเรานะคะ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยถามกันมาว่าพี่คะนะคะ ช่วงนี้ทำไมหนูกินสเลนะคะ แล้วรู้สึกว่าร่างกายร้อนๆผิดปกตินะคะ ก็จะมาไขความลับกันนะคะ ใน slayluxury ของเรานะคะ จะมีส่วนประกอบเป็นสมุนไพรซะส่วนใหญ่ตัว slayluxury นะคะ ก็จะมีส่วนประกอบนะคะของพริกนะคะ แล้วก็สารกระบองเพชรผงขิงนะคะ แล้วก็สารสกัดจากพริก ซึ่งมันจะทำให้เวลาเรากินของเผ็ดเราจะรู้สึกร้อนถูกไหมแม้กระทั่งนะคะ ตัวโคเอนไซม์ Q10 นะคะ ซึ่งเวลาที่เรารับประทานเข้าไปเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของระบบเผาผลาญนะคะ เป็น 2 เท่าถึง 3 เท่านะคะ ในร่างกายของเราเลยนะคะ พอร่างกายเราเผาผลาญมากๆนะคะ มันก็จะเกิดการ ขับเหงื่อออกมานะคะ หรือว่าแบบเกิดอาการร้อนนะคะ เหมือนเวลาเรากินเผ็ดเยอะๆนะคะ เราก็จะรู้สึกเผ็ดร้อนนะคะ เนี่ยแหละค่ะ มันก็คือจะช่วยในเรื่องของการ burn นะคะ เยอะมากๆเลย แม้กระทั่งนั่งอยู่เฉยๆนะคะ ก็จะรู้สึกว่าเหมือนแบบเราได้ออกกำลังกายตลอดเวลานะคะ ฉะนั้นทางแก้สำหรับคนที่ร้อนมากๆ หรือมีเหงื่อออกมากๆนะคะ พี่อุ้งแก้วแนะนำนะคะ ให้น้องๆนะคะ หรือเพื่อนๆนะคะ รับประทานน้ำเปล่าที่อุณหภูมิห้องเยอะๆเลยนะคะ หรือใครนะคะที่รู้สึกว่าทานแล้วเรารู้สึกว่าโหยอยากจะกินของหวานนะคะ ก็อยากจะให้ทานน้ำเปล่าแทนนะคะ มันจะช่วยได้นะคะ เพราะว่าการทานของหวานมากๆนะคะ นอกจากจะเป็นอันตรายต่อสุขภาพแล้วนะคะ ก็ยังจะทำให้เราเกิดโรคอ้วนได้ด้วยนะคะ ก็สิ่งหนึ่งนะคะ คนที่ทานตัวช่วยลดน้ำหนักต่างๆเนี่ยควรทำก็คือเรานะคะควรที่จะทานอาหารครบ3 มื้อ 5 หมู่นะคะ เพราะว่าพอเราเลิกที่จะหยุดลดน้ำหนักแล้วเนี่ยเราไม่ได้ทานอาหารครบ3 มื้อนะคะ พอเราหยุดลดน้ำหนักปุ๊บเนี่ยเราจะเกิดคำเรียกว่าการโหยขึ้นมานะคะ เราก็จะอยากทานนู่นทานนี่ ฉะนั้นมันจะเกิดการ yoyo effect ได้นะคะ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะสำหรับคำถามนะคะ ที่ว่าทำไมเราถึงกินเข้าไปแล้วเรารู้สึกร้อนนะคะ เพราะว่าในสเลของเรามีสมุนไพรเข้มข้นนะคะ ก็ช่วย burn นั่นเองค่ะ ใครมีคำถามสงสัยอะไรนะคะ ก็สามารถปรึกษาเข้ามาได้นะคะ แล้วก็ที่กับตัวแทน slaythailand ทั่วประเทศเลยค่ะ บ๊ายบาย